โคตรอภิมหากาพย์นักดาบพเนจร
ด้วยความหวังดีลดเสียงเดี๋ยวนี้
แล้วสำหรับใครที่ต้องการจะเติมคูปองก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้น
แชบ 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 แชบ
จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง
แชบ เมื่อเธอบอกว่าพ่อแม่ไม่อยู่มาหาหนูได้นะ พี่เลยทำการตัดสินใจขโมยหนูนาเธอ
ผมชื่ออันเลน เป็นนักดาบพเนจร ทั้งชีวิตของผม ผมอุทิศให้แก่การฟันดาบ และก็การต่อสู้
พี่ขอกินจับหน่อย
แล้วกันอีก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 สามสิบแล้วกันอีกแล้วกันอีกสามสิบ
นี่แหละ เพลงดาบของผม
ตัวละครในช่องบ้านี่มันจะมีตัวปกติสักตัวไปเนี่ย
อย่ามาหาเรื่องกันนะคีล่าคนอย่างฉันไม่มีทางยอมเธอหรอกเร็วขึ้นอีก
ขอกินจับหน่อย ไป
แรงขึ้นอีก
เร็วกว่าเด็กแรงกว่าเด็กเร็วกว่าเด็กแรงกว่าเด็กเร็วกว่าเด็กแรงกว่าเด็กสตาร์บัค
หืม เออ ฮะ เออ
สตาร์บัคสตาร์บัค ข้างบ้านไม่ด่ามึงเหรอ
ไปเช็คสมองหน่อยก็ดีนะ นักดาบย่อมไร้ความกลัวจะหนีไปไหนแอนเน็ต
ฮะ อะไรคะโอ๊ย วันนี้เร็วกว่าเด็กแรงกว่าเด็กสตาร์บัคสตาร์บัค
มึงก็ฟันไม่เกรงใจป้อมกูเลยเนาะโอ้ยจงลุกโชนเปลวไฟของฉันเฮ้ย
นี่ไงคะเอ้ ยเดี๋ยว อะไรอีกวะเนี่ยอะไรวะ
แล้วกันอีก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 
นี่มึงบ้าปะเนี่ยป้อมกูนะเพื่อน
แล้วคนปกติที่ไหนไปแหกปากในป้อมเขาล่ะ
จิตวิญญาณของนักดาบคือการฟันไม่เลือกหน้าจะหนีไปไหนเวเรส
อะไรคะนี่ไงโอ๊ย โอ้โอ๊ย โอ้ โอ้ โอ๊ยเดี๋ยว
ไปแล้วสมองมันน่ะ
เจ้าจะหนีข้าไปไหนอาสตาคนอย่างโอ้โทษทีไม่รู้ว่ามี
ฮะ ตาเอ๋
carry แต่เลยนะเนี่ยฮะ
หนัก มันมีแค่นี้แล้วยังไงวะ
อะไรวะเดี๋ยว
เดี๋ยว
จบคลิปนี้ถ้าโดนเจ้าของหอไล่ออกคือไม่แปลกใจเลย
มันคือผลงานศิลปะมันต้องพากแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ข้าต้องการคนที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งพอที่จะรับดาบของข้าได้
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้สามสิบ
โอ้ย
โอ้นี่ไงสามสิบ
โอ้ ไม่สะใจเลยอ่ะ
นี่ไงเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้สามสิบดาวสามสิบดาวเร็วกว่านี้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 สามสิบดาวว้าว ว้าวสามสิบเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้สามสิบสามสิบดาว
อ้าวเดี๋ยวไม่พากตัวละครอื่นแหละมึงเชื่อเหอะปล่อยไอ้นี่มันบ้าไปเดี๋ยวเจ็บคอมันก็พัก
และสุดท้าย ผู้สามารถชนะได้แบบสวยงาม
นั่นแหละสภาพของสุดยอดนักดาบมึงลองคิดนักดาบทั่วโลกประมาณ1,000 คนที่เป็นเหมือนไอ้เนี่ยแล้วฟันดาบพร้อมกันน่ะ
โอ้โหถ้าเป็นแบบนั้นกูยอมโดนฟันคนแรกเลยสบายหูขึ้นเยอะ
skill play ให้กาก skill ปากเต็มร้อยเดี๋ยวมันได้เหรียญเงิน fighter ได้ไงวะน่ะ skill ปากเต็มร้อยนี่ไม่ได้หมายถึงปากดีนะหมายถึงเรื่องแหกปากเนี่ย